สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองนครสวรรค์ครับวันนี้มีรถบรรทุก4ล้อรถใช้งานราคาเบาๆเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก4ล้อกลาง ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นไดน่ารหัสคัสซี BU20 รหัสเครื่องยนต์ 1B 85 แรงม้าครับ รถจดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับรถคันนี้ รถเดิมๆครับ สีสันตามสภาพครับ ช่วงล่างใหญ่ครับแหนบหน้าหลังเพลาลอยคัสซีใช้ได้ครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว 3 เมตรครับ มีข้างเสริมเรียบร้อยครับ รถขับดีวิ่งดีครับ ใช้งานปกติครับ วิ่งทางไกลได้สบายครับ หากเพื่อนๆสนใจรถบรรทุก 4 ล้อกลาง รถใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายอยู่ที่ราคา 79,000 บาท 79,000 บาทครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็มครับ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 084-821-1158 084-821-1158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ